สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี 2565 จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ โอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดีใครจะดีกับเราไม่ดีกับเราไม่ใช่เรื่องของเรา ลัคนาราศีเมษ ในช่วงจังหวะครึ่งหลังของปี 2562 นะครับ ก็จะถือว่าดวงชะตาเนี่ยมีอะไรต่างๆนานาที่เปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนไปในทางบวกนะ ของชะตาชีวิต ดูอย่างเดือนกรกฎาคมนะครับก็เรียกว่าเดือนแรกของครึ่งปีหลังเลย ดาวมฤตยูนะครับที่เคยมาทับลัคนาเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ ก็ได้เคลื่อนที่นะย้ายเรือนย้ายราศีเลยนะในครั้งนี้เนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้ย้ายแล้วย้ายเลยนะเดี๋ยวก็จะโคจรย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงปลายปีเนี่ยนะ ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เมื่อมฤตยูย้ายออกไปแล้วดวงเรามันก็โล่งขึ้นนะเริ่มจะมีช่องทาง มีแสงสว่างนะหลายๆเรื่องนะครับกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตนะ โดยเฉพาะ เกี่ยวกับเรื่องของ กิจการการงาน หน้าที่การงานการกระทำอะไรต่างๆบางคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ทำไปปุ๊บก็เริ่มตันแล้วนะจะมองไปทางไหนก็รู้สึกว่า จะหาจุดจับช่องทางต่างๆที่จะขยายออกไปได้ยาก พอมฤตยูย้ายเรือนออกมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ว่าเริ่ม ฟ้าเปิด จะมองเห็นโอกาสนะครับมองเห็นช่องทางต่างๆเข้ามานะ จะเริ่มมีคนเห็น ผลงานของเรานะอย่างกลุ่มที่ทำงานประจำไงนะ พอทำมาที่ผ่านมาทำดีเยอะแยะมากมายนะแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะถูกปกคลุมไงถูกปกปิดนะครับด้วยดาวมฤตยูนี่นะ เพราะว่า ดาวมฤตยูถึงแม้จะมาจากเจ้าเรือนดีนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะให้โทษนะในช่วงแรกๆก่อนนะครับพอมฤตยูย้ายออกไปเนี่ย เราก็ถือว่ามันโล่งขึ้นแล้วนะภาวะการที่หลักผู้ใหญ่มองไม่เห็นคุณค่าคน หลายๆอย่างคนรอบตัวมองไม่เห็นคุณค่าแบบนี้นะครับหรือว่าทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันยังคลุมเครือนะก็จะถูกเปิดออกไปไงตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะครับนั่นถือว่าชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษนั้นเริ่มที่จะผุดผ่องสว่างไสวเกิดขึ้น พอดาวร้ายๆนะ อย่างท่านมฤตยูเนี่ยนะครับได้โคจรออกไปแล้วก็เหลือแต่อะไรล่ะเหลือแต่ดาวองค์พระเคราะห์องค์ใหญ่อีกดวงหนึ่งก็คือทางด้านของดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูที่กุมลัคนาเนี่ยถามว่า สำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วเนี่ยนะ ไม่ได้ถือว่าเป็นผลเสียอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะเพราะเดิมทีเจ้าเรือนเดิมเนี่ยนะครับของ พระราหูเองเนี่ยนะก็มาจากในเรือนของภพลาภะนะ ลาภะเนี่ยก็แปลว่าอะไรเรื่องโชคดีนะลาภะเนี่ยโชคดีเลยนะ ลาภะแปลว่าการที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จนะครับ บางทีมีลูกฟลุกเกิดขึ้นนะมีลูกคิดมาที่เขาเรียกว่าอะไรไม่คิดว่าจะทำได้ แต่ก็กลับทำได้ขึ้นมาไม่คิดว่ามันสำเร็จนะมันก็กลับสำเร็จขึ้นมาแบบนี้ไงครับคือการที่ดาวพระราหูโคจรมาทับลัคนะเหลือลัคนา กับเราเนี่ยนะครับเพียงพระองค์เดียวนะครับก็ถือว่าจะมีเรื่องดีในสิ่งนี้นะครับเข้ามา เอามฤตยูนะความมืดความปกคลุมออกไปนะเหลือแต่พระราหูดวงเดียวนะความโชคดีต่างๆก็จะทยอยกลับเข้ามานะครับบางคนบอกว่าพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์นะเป็นดาวที่มีแต่ความสูญเสียนี่ทำไมมาอยู่กับเมษแล้วทำไมมาทายดีให้ชาวเมษเขาล่ะโกหกเขาหรือเปล่านะไม่ได้โกหกนะก็อย่างที่บอกนะเจ้าเรือนเข้ามาจากลาภะนะครับแต่ปกติพระราหูเนี่ยเขาถือเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับก็ไม่ได้เถียงหรอกนะพระราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ดังนั้นเนี่ยเวลาจะให้เรื่องดีๆเข้ามามันก็จะมาแนวสไตล์แบบราหูนะแบบบาปเคราะห์นะครับเข้ามาแบบนี้ไงถึงบอกว่ามันมาในทางเรื่องโชคนะเรื่องหวยอะไรต่างๆแบบนี้ แล้วหวยกับโชคเนี่ยนะมันเป็น ดาวที่มืดๆเทาๆแล้วไงนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับก็จะมีเข้ามานะครับความฟลุกเนี่ยไงนะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดหวังมาก่อนมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญก็นำมาจากพระราหูทั้งสิ้นนะงั้นพระราหูในช่วง ครึ่งหลังนะครับของปี 2565 ก็จะนำ เรื่องดีๆนะครับต่างๆนั้นกลับเข้ามาด้วยนะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย จากการเดินดาวของพระราหูนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี 2565 นี้นะก็จะเอาทั้งเรื่องดีเข้ามาและก็เรื่องคิดเครียดนะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะเรื่องดีก็บอกไปแล้วเรื่องโชคดีเรื่องอะไรต่างๆนะครับเรื่องคิดเครียดนั้นมันมาจากอะไรบ้างนะครับเรื่องคิดเครียดก็มาจากในเรื่องของการความวุ่นวายนะ วุ่นวายจากอะไรวุ่นวายจากคนรอบตัววุ่นวายจากสังคมแบบนี้นะครับวุ่นวายจากสิ่งรอบข้างเพราะอะไรล่ะเพราะเหตุจากที่เราเริ่มดวงดีถูกไหมเริ่มมีคนเข้ามานะจากเคยวิเวกวังเวงนะเหงาเหงาเปลี่ยวเปลี่ยวกลายเป็นว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาไง พอมากคนมันก็มากความมากเรื่องนะดังนั้นในปี2565มันก็จะมีแต่เรื่องหงุดหงิดแบบนี้แหละนะครับเข้ามาแต่ถามว่ามาแล้วเนี่ยนะให้โทษภัยมากไหมนะไม่ใช่นะให้ข้อดีนะมากกว่าข้อเสียนะครับข้อเสียมันแค่หงุดหงิดนะต้องวุ่นวายต้องไปติดต่อประสานงานนะเยอะๆแบบนี้ไงครับอย่างบางคนเคยรองานเอาไว้นะพอรองานเอาไว้ปุ๊บไม่มีใครเรียกเลยนะโดนดาวอึมครึมเข้ามาเนี่ย พอดาวมันหลุดออกไปแล้วนะก็เริ่มมีคนเรียกนี่ก็วุ่นวายแล้วเห็นไหม เริ่มมีลูกค้าใหม่ๆเงี้ยนะครับ เข้ามานะครับแสดงมาให้เห็นเลยตั้งแต่ครึ่งปีหลังนะก็วุ่นวายอีกไงนะต้องไป คอย ตรวจสอบสินค้าไปดูสินค้าที่ส่งออกไปถูกต้องไหมดีไหมนะงานที่ทำถูกใจลูกค้าใหม่ๆกลุ่มนี้ไหมจะทำยังไงให้เขาแบบ ติดใจเรานะจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับรวมถึงในเรื่องของความรักนะของชาวลัคนาราศีเมษด้วยเห็นไหม มาทีเนี่ยพระราหูมาทีเนี่ยนะ ถือว่าให้คุณได้หลายๆเรื่องด้วยนะ พอเรื่องของความรักเนี่ยก็ประมาณว่า มีคนเข้ามานะแต่ก็ต้องคอยดูเขาให้ดีๆหน่อยนะว่ามาดีหรือมาไม่ดีนะครับโดยเฉพาะ ช่วงที่จะต้องระมัดระวังเนี่ยสิงหากันยานะสิงหากันยา ก็ดูนิดหนึ่งว่าถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามานะ เป็นอย่างไรใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับรวมถึงการรวมทุนการร่วมหุ้น มีใครเข้ามา เขาเรียกว่าอยากจะมาให้เราไปร่วมเงินร่วมลงทุนอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะครับ ยังคงจะต้องใช้ความระมัดระวังแต่ก็จะมีเข้ามานะในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ ดาวพระเสาร์ล่ะนะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของงานหนักๆนะงานเหนื่อยๆนะครับให้กับชาวราศีเมษ แล้วในปีนี้มันจะเผาเบาแผ่วบาง ลงไปบ้างหรือไม่นะครับก็ต้องบอกว่านะในช่วงจังหวะครึ่งปีหลังนะถือว่า ในส่วนของดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเริ่มที่จะเห็นเราเห็นใจเราแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยเอางานหนักๆไปนะบีงานหนักๆไปกดดันทางด้านการงานก็ได้นะอย่างบางคนทำงานประจำไง กดดันเอากดดันเอานะประมาณแบบนี้ครึ่งหลังของปี 2565 ความกดดันต่างๆยังคงอยู่แต่ไม่ได้หนักเท่าเดิมนะครับทีนี้พอมันไม่ได้หนักเท่าเดิมอ่ะแต่เรามันเหมือนคนเคยเจ็บนะ มันก็ต้องจำไว้นิดนึงนะดังนั้นก็รู้จักปล่อยวางหน่อยนะปล่อยวางสบายๆไปนะเพราะถือว่าเนื้อดาวอะไรต่างๆนะครับเบาขึ้นดีขึ้นนะสบายขึ้น การงานต่างๆที่เคย หนักมันจะเป็นหนักในเรื่องของการที่จะต้องไปอย่างที่บอกนะไปทำกับปฏิกิริยากับราหูไงเหมือนการผสมสารเคมีนะทำให้เราต้องไปติดต่อเงี้ยมากขึ้นนะอยากจะสมัครงานก็ได้สัมภาษณ์มากขึ้น ถ้าจะพบลูกค้าใหม่ๆก็ได้คุยมากขึ้นเจรจามากขึ้นนะอารมณ์มันก็จะมาในลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะเหนื่อยวุ่นวายหน่อยแต่ถามว่ามันจะหนักมันจะกดดันเท่าเดิมหรือไม่นะครับก็ต้องตอบว่าคงไม่ใช่นะคงไม่ใช่ในลักษณะอารมณ์นั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่าอย่างดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆนะ3ดวงที่กล่าวไปในบาปพระเคราะห์ทั้งสิ้นเลยนะที่ผ่านมาโดนเนี่ยนะ เสาร์ราหูมฤตยูเนี่ยบาปพระเคราะห์ล้วนๆนะครับก็เริ่มที่จะ ส่งกำลังเบาบางลงไปนะทำให้เราคล่องขึ้นนะเราโล่งขึ้น ที่อย่างพระเอกเราล่ะนะพระเอกขี่ม้าขาวนะ ไปยืนอยู่ในภพวินาศนะซะแล้วนะครับนั่นก็คือทางด้านของ ดาวพระพฤหัสนะครับ พระเอกเนี่ยก็ถือว่ายังไงก็ต้องเป็นพระเอกอยู่ดีแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยพระเอกนะครับพอไปยืนอยู่ในเบื้องหลังของตัวเรานะชาวลัคนาราศีเมษไปยืนในภพวินาศนะเดิมทีพระเอกเรานะพระพฤหัสเนี่ยก็เป็นวินาศอยู่แล้วไงนะอยู่ในภพนั้นอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในภพสุภะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถือว่า กลุ่มคนที่จะได้ผลอิทธิพลนะจากพระพฤหัสนี้นะอย่างกลุ่มการส่งออกไปต่างประเทศส่งของไปต่างประเทศมันก็เริ่มคล่องขึ้นไงนะก็เริ่มเห็นว่ามีเรื่องดีๆกลับเข้ามานะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยนะ จะบางทีเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไปรักษานะก็จะเจอช่องทางเจอหมอเก่งเจอหมอดีนะครับรักษาให้หายนะครับรักษาเราให้หายนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะโดยเฉพาะช่วงการที่ดาวมฤตยูย้ายเริ่มออกไปเลยนะครับมันโปร่งๆโล่งๆนะกรกฎาสิงหานะก็ถือว่ามีเรื่องดีๆต่างๆนานานั้นเข้ามานะครับพอหลังจากนั้นหลังไปยันปลายปีเนี่ยนะก็ยังถือว่านะ พระพฤหัสนะครับที่ไปยืนอยู่ในภพวินาศนะนะก็เขาเรียกว่าอะไรก็ยังให้ข้อดีในเรื่องของต่างประเทศเนี่ยนะครับ เข้ามาแต่ถามว่าบางคนกังวลไงว่าพระพฤหัสเนี่ยนะที่หมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเราอยู่ไหมนะ ต้องบอกว่าขอให้สู้ให้อดทนนะครับในการทำงานของเราต่อไปเถิดนะถึงแม้ว่า จะไม่ได้เข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราเต็มที่เต็มกำลัง แต่ถามว่าครึ่งหลังของปีเนี่ยก็มีโฉบเข้ามาบ้างนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นค่าเราแบบ สะบั้นหันแหลกอะไรอย่างนั้นเลยไม่ใช่นะครับ ยังไรก็ตามนะครับยังมองเห็นนะคุณค่าของเรานะคะตลอดครึ่งปีหลังนะแต่แค่แบบมองแบบห่างๆคอยช่วยผลักดันอยู่เบื้องหลังนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะอันนี้คือเรื่องจริงนะบางทีเรามองว่าเอ้ยหัวหน้าเรานี่ ปล่อยเราเลยเหรออะไรแบบปานแบบนี้นะเขาเรียกว่าหัวหน้าเอง ก็จะไม่ไหวนะก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนิดนึงนะครับก็เลยมองว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาก็ไม่ทอดทิ้งเราไปไหนหรอกนะพระพฤหัสเนี้ยอย่างไรเสียนะครับพระพฤหัสก็จะต้องคอยมาคุ้มดวงคุ้มชะตาเราอยู่เรื่อยๆนะครับตลอดทั้งปี 2565 นะยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเรามาดูปลายปีไปเลยเนอะเดี๋ยว อย่างดาวนะครับที่โคจรกันไปโคจรกันมาเดี๋ยวก็กลับมาร่วมเรือนกันอีกนะในปี 2565 นี้ก็คือ ช่วงจังหวะเดือนธันวาคมนะทีนี้ช่วงจังหวะเดือนธันวาคมบางคนกังวลใจนะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะที่เคยย้ายหนีออกไปแล้วชีวิตโล่งจังเลยนะ จะกลับมาอีกแล้วนะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็จะมีคลิปต่อไปที่จะพูดให้ละเอียดนะแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกจะยาวแล้วแต่ก็ถือว่านะเอาเป็นว่าใครก็ตามในครึ่งปีหลัง ลุยงานเต็มที่นะ เรียนเต็มที่แบบนี้นะครับหาอะไรความรู้เพิ่มเติมเต็มที่ การที่ดาว ในช่วงธันวาคมนะครับมฤตยูจะกลับมาครั้งนั้น จะนำสิ่งที่เราทำเต็มที่เหล่านั้น มาเกิดประโยชน์ให้กับตัวเรานะครับ ดังนั้น ไม่ต้องกังวลใจไปนะชาวเมษจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับทยอยกลับเข้ามาสู่ตัวสู่ดวงชะตานั่นเองชาวลัคนาราศีเมษนะครับที่อายุมากๆนะอายุมากๆเลยเนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับในช่วงจังหวะเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นหัวใจหลักเนี่ยนะพอล้มป่วยไปแล้วนะครับลูกๆหลานๆอาจจะได้รับผลกระทบมีความเดือดร้อนในหลายๆส่วนได้ครับ ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี 2565 ครับผม